3 วิธีนะคะพิชิตรอยตีนกาค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่มาพร้อมประสบการณ์และอายุของเราก็คือริ้วรอยนะคะ โดยเฉพาะรอยตีนกานั่นเองค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ทักมาถามปุ้ยค่ะว่าปุ้ยไม่เคยทำนะคะ วิธีแก้รอยตีนกาเลยนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้นะคะมาเพื่อตอบโจทย์นะคะ เพื่อนๆที่ถามมาโดยตรงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty up นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาทราบกันก่อนค่ะว่ารอยตีนกาคืออะไรค่ะ เมื่อเราอายุเริ่มมากขึ้นนะคะ ชั้นไขมันเริ่มลดลงค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อรอบดวงตาค่ะ เริ่มอ่อนแอลงค่ะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นนะคะ ที่หางตาค่ะนะคะ คล้ายๆกับตีนกาค่ะ คนก็เลยเรียกว่ารอยตีนกานั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะจะขึ้นสำหรับผู้หญิงที่อายุอยู่ในวัย 30-40 ปีค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ พบว่ามีคนบางคนนะคะ น้องๆบางคนอายุเพียง 20 กว่าค่ะ แต่ก็เกิดริ้วรอยก่อนวัย คือรอยตีนกามาแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เริ่มมีริ้วรอยตีนกาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาให้ 3 เคล็ดลับค่ะ แก้ริ้วรอยตีนกาค่ะ 1นะคะ ทานผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆค่ะ เพราะตัวสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะช่วยคุณบำรุงผิวพรรณค่ะ ชะลอความชรานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของคุณอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ เช่นมะเขือเทศนะคะ ส้มมะขามป้อมนะคะ ตำลึงและก็แตงกวาค่ะ 2ค่ะ เวลาที่มองหาครีมบำรุงรอบดวงตานะคะ ก็พยายามมองหาครีมที่มีไฮยาลูรอนค่ะ เพราะเขาช่วยทำให้ผิวของคุณนะคะ ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามเลือกนะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างเช่นวิตามิน A นะคะ หรือว่า C ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ริ้วรอยของคุณเกิดขึ้นได้อย่างช้าลงค่ะสุดท้ายนะคะ นำแตงกวาค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาออกมาวางรอบดวงตาของคุณนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีค่ะ ในแตงกวานะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทั้งวิตามิน A และก็วิตามิน C ค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวหนังของคุณสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ลดอาการบวมแดงนะคะ แล้วก็ชะลอริ้วรอยให้เกิดขึ้นอย่างช้าลงค่ะ ช่วยทำให้ผิวพรรณของคุณนะคะ อ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ และความเย็นนะคะ ยังช่วยกระชับผิวของคุณอีกด้วยค่ะ ยังช่วยแก้นะคะ ตาดำเป็นหมีแพนด้าให้กับคุณอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อลดริ้วรอยให้น้อยลงค่ะ ไม่ให้ริ้วรอยใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หลังจากฟัง3เคล็ดลับไปแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณจะลดอาการแสดงสีหน้าของคุณให้น้อยลงค่ะ เช่นการเลิกคิ้วมากๆนะคะ หัวเราะปากกว้างค่ะ หยีตาค่ะ หรือขมวดคิ้วค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้ริ้วรอยใหม่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่ชอบคลิปเคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยสำหรับทำคลิปถัดไปด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก Pui 40 up